คนว่า เออ เออเขาก็เออเขาก็เอิญไปแล้วไปเห็นเขาก็เออเออ
หูหมูครับพี่น้อง
ห้องขึ้นมาโยขาหัวเข่าคนเลยค่อนห้องมันแห้ง
จากซีซี่นี่ เคยเคยยังอ่ะ
ตาดำมันมันกัดไอ้ ลูกทำนี่มันเอียงก่อน ลูกทำนี่มันคือ
ผู้ใดชมพู่
เอาตัวนี้ตัวนี้มันมันคือคือ
นี่มันจะกัดข้อหัวถึงหลัง
ก็จะโตกัน
ว่า
เอาผู้ใดแถวนี้อย่างอย่างมัน
หีหมูบ่ปู
บอกให้มันนั่ง
หีหีมันบ่
นั่งลง
ว่าเฮียมาหมาเด้อ
หีหมูหีหีหมูมันบ่
เขากำลังสีนั่งกำลังสีขอได้
เอา
ไม่ได้ทายหรอก
นี่นั่งลง
ไม่ได้ทายแล้วละ
นั่งลง
อ่าปะต๊อปะต๊อ
นั่งลง
เอา
ขอเนี่ย
นั่งลง
จะถ่ายมีคนจ่าไว้มัน
นั่งลง
มาใหม่
นั่งลงยังวะ
อืมจ้าง
เพื่อปีมันไปกลับไปหรอกก็ตัวนี้
ยังจับ
มา
หีหมูเอ้ยหูหมูปู นี่
มานั่งเป็นหมู่
หูหมู
นั่นใช่ใช่อย่างมันจะแซ่บแล้วนั่นแซ่บได้ดี
นี่เด้อ่อนอ่อนๆเลยนี่
นึงว่าจะต้มคนหนัง
เนี่ย
มันหนัง
นี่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 
พ่อพ่อ
ปะต๊อปะต๊อ
หิวใช่
เนี่ย
เขาบอกว่าหิวใช่มันเป็นหนู
ควันแม่มันนั่นแหละ
แต่ว่ากินหมูแล้วหมูนี่
หาตัวสอนมาขายแล้วจะได้มันราคา
เปลือกอะไรไหมปู หมูปลาไหม
ที่ไปฝันที่ไป
ปลามันนี่
โอ้ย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 จักกี่ว่า
ไปไปมีตัวเดียว
หมูปลานะมีบ่
ต้มมันห้อนสดเนาะแซ่บ
มันแล้วบัก บักโคโลโคโลมัดค่าโค้งนะมักแบบนะ
ความแบบนี้กระทู้ก็ว่าเป็ดเด้ คอยไปนอนปุ๊บไปก็